2 แต้มอยู่ครับปัจจุบัน อยู่ที่สิทธิพงศ์นะครับ เสิร์ฟช่วงหลังๆนี่เขารับได้บ่อย อ๋อไม่เป็นไรนิ่งๆนี่นะต้องอย่างนี้พรชัยเขาแก้ว เดี๋ยวดูอาจจะปรับการเสิร์ฟนิดนึงอีกหน่อยนึงนะเพราะเสิร์ฟช่วงหลังๆนี่เกาหลีใต้เขารับได้บ่อยเลยครับการเสิร์ฟ
จังหวะโอ้โหเนี่ยต้องให้เร็วนี่ครับเร็วและแรงมาขึ้นบล็อกไม่ทัน เอาละครับมาชมกันต่อครับ 11-12 ไทยนำแต้มหนึ่งยังเปิดได้เจ้าเกตภัทรพงศ์แล้วก็พรชัยตวัดลูกนี้เรียบร้อยไม่เหลือครับ
ภัทรพงศ์ก็เปิดลูกนี้ให้ต้องให้พรชัยออกแรงนิดนึงครับวิ่งมาแต่ก็ไม่มีปัญหาสำหรับพรชัยอยู่แล้วครับ กลับมานำแล้วนะครับทีมไทยของเรา
ในครึ่งหลังของเกมเวลานำต้องไปเลยนะ <laughs> อย่าปล่อย ต้องดูว่า ต้องดูกันเลยว่าเขาจะมาได้มากน้อยขนาดไหนแต่ต้องชมเขานะว่าเขาฝีมือใช้ได้ครับ
ดีขึ้นเลยครับแต้มไม่ขาดสูสี นี่
โอ้โห
เอาสิ
เสิร์ฟดีมาก
เกตนี่เป็นคนแปลกนะครับโค้ชบอกอะไรแกทำอย่างนั้นนะแกเชื่อฟังแล้วก็ต้องถือว่าโค้ชกมลเนี่ยต้อง ช้าลงช้าลงอย่างนี้เลยนะเนี่ยไม่ต้องรีบ
เนี่ย
โอ้ยแกบอกมาปุ๊บโค้ชสั่งไงแกทำให้ได้อย่างนั้นเลย
นี่นักกีฬาที่ดีนะนักกีฬาที่ดีต้องฟังโค้ช เพราะโค้ชเนี่ยนั่งอยู่ข้างนอกสนามจะเห็นดีกว่า
สั่งยังไง ครับ
จะเห็นช่องว่างเห็นมุมได้ดีกว่า ยังเปิดได้กลับมามีโอกาสของไทยพรชัยเขาแก้ว
ตามเก็บกันทั้งคู่เหรอ
โดนบล็อกแต่ว่าบล็อกแล้วปลิ้นโอ้ไปไกลเลยนะ โอ้โห
ต่อไปผมว่าต้องขยายพื้นที่สนามหน่อยนะเซปักตะกร้อ
แต้มไหลเลยครับ15แล้วตอนนี้ วันเวแล้วแต้มวันเวแล้วครับจังหวะที่ขึ้นบล็อกได้แต่ปลิ้นโอ้โหตาม2คนเลย นี่
ขยายพื้นที่ด้านข้างของสนามมันนิดนึงจะได้วิ่งนักกีฬาวิ่งสะดวก
ครับ ยังเปิดได้ยกมาดีจังหวะขึ้นตะวันซันแบ็กปิดบล็อกของพรชัยครับออกไป เขาก็ยังมานะครับก็ยังมา ดูทีครับในจังหวะขึ้นของทางฝั่งอิไมซู มาแล้ว
ถามถึงไม่ใช่เหรอ ถามถึงแต่ก็เป็นอีกคนนึง
ใช่ไหม
เป็นหมายเลข 5
หมายเลข 5ที่เข้ามาเนี่ยเป็นตัวเสิร์ฟคุณครับ
คนนี้ที่บอกว่าเปลี่ยนตัวเสิร์ฟด้วยนะครับ
ครับชิมใจชูครับ คิมแจชูออก
แล้ว ก็เปลี่ยนเอาคิมยังแมนเข้ามาด้วยชุดนี้
คิมยองแมนนี่เป็นตัวทำเนี่ยครับตัวทำหมายเลข6เนี่ยครับเปลี่ยน2คนเลย
เนี่ยแหละครับ
เนี่ย
เขามีแผนเขาลงอยู่นะเตรียมทำแผนไว้ด้วยอยู่เหมือนกัน
ครับ เพราะฉะนั้นต้องดูเลยครับ
ครับ
คิมยองแมนหมายเลข6หมายเลข5ตัวเสิร์ฟก็คือชิมใจชู
ครับ นี่มาทันหรือเปล่าในช่วงท้ายๆก็ยังไม่มั่นใจนะฮะเดี๋ยวต้องดูกันเพราะคนนี้น่ากลัวครับน่ากลัวทีเดียว แต่ตัวเสิร์ฟก็น่ากลัวเพราะว่าตัวเสิร์ฟหน้าตาเหมือนคนไทยเด๊ะเลย
อะไรครับ
ชิมจาชิว
ยังเสิร์ฟได้ยกมาจังหวะนี้ บล็อกเนี่ย ไม่อยู่ครับปลิ้นไปเลยเสร็จพรชัย
นี่ดูตัวเสิร์ฟนี่หมายเลข5เขานะเปลี่ยนคู่เลยนะเปลี่ยนตัวเสิร์ฟ
กองเชียร์เนี่ย
เปลี่ยนตัวเซตเตอร์หน้าแล้วหน้าขวา
กองเชียร์ทีมไทยดูจะเหนื่อยกับนักกีฬา
ครับ
โอ้ เชียร์ได้ใจจริง
อำนาจการตัดสินใจของโค้ชคนนี้นะครับเสื้อสีแดงเลยครับส่วนคนเสื้อใส่เสื้อขาวเป็นผู้จัดการทีม
เอาละครับ 12-16 ครับตาม4แต้ม นี่ไปจากเมืองไทยวะเนี่ยคนนี้เอาละครับยังเปิดได้แล้วก็พรชัยเขาแก้ว
โดนพรชัยหลอกทั้งคู่เลยงง
นะครับ มา เรียบร้อย
<laughs> เปลี่ยนลงมาทั้งคู่งงนะโดนพรชัยหลอก คิมยังแมนกับชิมแจชูงงเลย
ครับ ยังไม่มีโอกาสได้ขึ้นทำครับทีมยองแมน
ดูฮะนี่โดนหลอก
มีขึ้นมาเนี่ยมีแต่ได้บล็อก นี่ครับเบาๆครับแตะเบาๆข้ามบล็อกลงมา
สุดยอด11
ครับ ต้องการอีก3แต้มครับทีมไทย ปั่นเบาได้ผลครับ
เจอช็อตอย่างเงี้ยครับ
ครับ ยังโค้ชกมลบอกนะผ่อนลงบ้างนะฮะ
แรงบ้างเบาบ้าง เขาไม่รู้อะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเอ๊ะมาแรงหรือมาเบานี่ผวาไปข้างหลังเลยนึกว่าจะมาแรง
ครับ ครับ มันต้องอ่านเกมกันนะที่กันอะไรกัน19แล้วครับแต้มสำคัญครับแต้มขึ้นทันของทีมไทย
ครับ
แต้มที่20นะครับยังเปิดได้ยกมาจังหวะนี่ครับคิมยองแมนยังได้ทีสวนมา
เอา
<laughs> ไม่ได้ครับได้ไหม
โอ้โหได้ครับบล็อกลูดลงในแดนเขาเลยครับ
ได้นะโอ้โห เลยครับขึ้นทันไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้
แหมเจ้าเกตเลยจะได้ปิดว่ะเดี๋ยวดู <laughs> เจ้าเกตเขาชอบปิดแมตช์
ครับ ครับ
gold medal point เลยนะครับ
มีโอกาสปิดแมตช์ถึง7ครั้ง
ครับ
7 match point ด้วยกัน Gold Medal Point Championship Point
เดี๋ยวดูฮะมีเวลาฮะจากทำอะไรทำได้เลยฮะเต็มที่
ชิมใจชูเขาจะเสิร์ฟ
เอาอะ
ยกมาจะเก็ตไป
ไม่ทันแล้วฮะ
ไม่
<laughs> ต้องปล่อยฮะอ้าว
<laughs> ยัง
แม่พรชัย
เดี๋ยวรอเจ้าเกตก่อน
<laughs>
ต่อเลยครับไล่ขึ้นมาที่14-20
ดึงได้ครับดึงได้ไม่มีแต้มเหลือเฟือครับ
ครับ
มีแต้มเหลือเฟือ แต่ก็อย่าไปเล่นซะจน <laughs> ปล่อยนะครับ ลูกนี้พรชัยก็แหม ตบดูเหมือนจะไม่เอาจริงเอาจังเท่าไหร่นะ
ครับ
ฟาดลงมานี่ก็ปล่อย
เอาละครับเหลืออีก6 match point นะครับ เปิดแล้วก็ยกมา พรชัยขึ้นฟาดมาเรียบร้อย
เรียบร้อยจบครับเหรียญทองที่11มาอยู่ในมือ ทัพนักกีฬาไทยเราแล้วครับโดยได้มาจากทีมเซปักตะกร้อนะครับ เป็นทีมชุดเดียวชายของเราครับในวันนี้ นอกเหนือจากนั้นก็เซปักตะกร้อสมาคมเซปักตะกร้อทำดีสุดนะครับตอนนี้4เหรียญทอง
ครับ
ในเอเชียนเกมคราวนี้ครับตามที่ตั้งเป้าหมายไว้
ก็ สมบูรณ์แบบ
ครับ
ครับ ก็ได้มาครบทั้ง4เหรียญทองครับ
ครับ
มารอเป็นพิเศษ3หนุ่มนี่วันนี้ กลับบ้านมาเนี่ย มา เศรษฐีน้อยเลยครับ
ครับ
ครับ2เหรียญทองคนละ2เหรียญทองเลยครับ